คัวฟู่ ตำนานเรื่องคัวฟู่ล่าตะวัน ปรากฏอยู่ในคัมภีร์ซานไห่จิง เป็นเรื่องเล่าปรัมปราในสมัยที่โลกยังมียักษ์อาศัยอยู่ ณ ภูเขาสูงสลับซับซ้อนทางตอนเหนือของจีน มียักษ์เผ่าหนึ่งเรียกว่าเผ่าคัวฟู่ เพราะมีคัวฟู่เป็นหัวหน้า คัวฟู่รูปกายสูงใหญ่เสียดฟ้า พละกำลังมหาศาล แต่เป็นยักษ์ใจดี มีเมตตาต่อประชาชาติ คัวฟู่ทัดงูไว้ที่หูสองข้าง สองมือมีงูเกี่ยวกวัด ว่ากันว่า เป็นเพราะคัวฟู่เกรงว่าบรรดาอสรพิษจะเลื้อยไปทำลายผู้คน จึงเก็บอสรพิษมาไว้ใกล้ตัว อยู่มาวันหนึ่ง ดวงอาทิตย์ส่องแสงแรงกล้าผิดปกติ แผ่นดินร้อนระอุดังถูกไฟแผดเผา ผู้คนเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้า คัวฟู่มิอาจทนดูผู้คนทุกข์ทรมาน เขาแหงนดูดวงอาทิตย์บนฟากฟ้า แล้วคิดว่าจะไปคว้าดวงอาทิตย์ลงมาไม่ให้ส่องแสงจ้าระรานชาวโลกอีก เมื่อตั้งใจมั่นจะนำความร่มเย็นกลับมาให้โลก คัวฟู่คว้าไม้เท้าคู่กาย แล้วก็เริ่มต้นออกวิ่งมุ่งหน้าไปทางดวงตะวัน แต่ย่างก้าวของคัวฟู่ส่งเสียงสะเทือนเลือนลั่นไปทั้งแผ่นดิน คัวฟู่ข้ามขุนเขาสูงชัน ผ่านแม่น้ำกว้างใหญ่ วิ่งไปไม่ยอมหยุด ดวงอาทิตย์ที่ขึ้นตรงเหนือหัวค่อยๆ โคจรไปทางทิศตะวันตก ที่เคยเห็นแต่ไกลก็ดูใกล้มือเข้ามา คัวฟู่กางขาเหยียดแขนออกแรงสุดกำลัง แต่ก็ยังคว้าดวงอาทิตย์ไว้ไม่ได้ คัวฟู่ค่อยๆ หมดแรงลงทุกที ทั้งร้อนทั้งเหนื่อย คอแห้งผาก เมื่อมาถึงแม่น้ำฮวงโห คัวฟู่ก้มลงไปกินน้ำเพียงอึกเดียว น้ำทั้งแม่น้ำฮวงโหก็ไหลลงคอคัวฟู่ไปจนสิ้น แต่ก็ไม่อาจทำให้คัวฟู่หายหิวน้ำได้ คัวฟู่ออกวิ่งอีก จนมาถึงแม่น้ำเว่ยสุย คัวฟู่ดื่มน้ำแม่น้ำเว่ยสุยจนแห้งเหือดไม่เหลือแม้แต่หยดเดียว แต่ก็ยังมิอาจทำให้คัวฟู่คลายกระหายลงได้ เหลือแหล่งน้ำใหญ่อีกที่หนึ่งที่พอจะบรรเทาอาการโหยหิวของคัวฟู่ได้นั่นก็คือ ทะเลสาบต้าหูที่เหอหนาน คัวฟู่จึงออกวิ่งต่อ พระอาทิตย์ที่ใกล้ตกดิน ยิ่งมายิ่งดวงใหญ่กลมโต ทอแสงสีแดงฉาน ข้างคัวฟู่ยิ่งมายิ่งอ่อนแรง เหงื่อโซมกาย ในที่สุดคัวฟู่ก็ล้มลงแล้ว ร่างอันมหึมาของคัวฟู่ค่อยๆ ร่วงหล่นลงกับพื้น ไม้เท้าคู่กายกระเด็นหลุดมือ ณ จุดที่ไม้เท้าของคัวฟู่ตกดินก็กลายเป็นป่าต้นท้อ ปกคลุมชอุ่มไปทั่ว ลูกท้อผุดขึ้นชั่วข้ามคืน ผลท้อจากป่าแถบนี้ขึ้นชื่อในเรื่องความหอมหวาน ฉ่ำน้ำ แค่ได้ลิ้มลองก็สดชื่นขึ้นทันตา ส่วนเรือนร่างไร้ลมหายใจของยักษ์คัวฟู่ที่เกิดกลิ้งอยู่กลางธรณีก็กลายเป็นเทือกเขาคัวฟู่ ทั้งป่าท้อและเทือกเขาคัวฟู่ ปัจจุบันอยู่ในเขตเมืองหลิงเป่า มณฑลเหอหนาน มีกระแสหนึ่งเล่าว่าคัวฟู่เป็นยักษ์ที่ชอบคุยโวโอ้อวด คัวฟู่โม้ว่าตัวนั้นวิ่งได้เร็วกว่าดวงอาทิตย์ แต่คัวฟู่วิ่งเร็วเท่าไหร่ ดวงอาทิตย์ก็ยังคงอยู่ตรงหน้าเสมอ สุดท้ายคัวฟู่ก็เหนื่อยตาย โดยเรื่องนี้อ้างหลักฐานคำว่าคัวแปลว่าคุยโว กล่าวอ้างจนเกินจริง คัวฟู่ก็เท่ากับขี้โม้ตัวพ่อนั่นเอง